สวัสดีครับ อยู่กับผมครับเซลเจี๊ยบครับ วันนี้อยู่ที่บางบ่อสมุทรปราการ เช่นเคยฮะ ข้างหลังผมนี่ วันนี้แบบตึงๆหน่อยนะ เป็นรีวิวแบบรถไม่ล้างแล้วกันนะฮะ เป็นรถเข้าใหม่หนึ่งคันครับ นี่ครับวันนี้ขอบอกก่อนว่าจะเป็นการรีวิวแบบ เขาเรียกว่าดิบๆนิดนึงฮะ เพราะว่าอันนี้เป็นรถเข้าใหม่ ให้ดูกันแบบตึงๆเลย รถเข้าใหม่แบบว่าไม่ล้างเลยนะฮะ อันนี้ให้ดูเลยว่ารถที่เข้ามาสภาพแบบไหนยังไงครับ ก่อนที่เราจะเอาไป เขาเรียกว่า service นะ เอาไปดูแลอีกทีนึงนะ เดี๋ยวก็ต้องไปทำความสะอาดไปล้างไปเช็คอะไรเพิ่มเติมนะครับผมให้รถ สมบูรณ์เรียบร้อยนะครับผม แต่รถก็พร้อมใช้งานขับได้อยู่แล้วแหละ แต่ก็ต้องไปดูแล service ครับ อันไหนไม่ดีเราก็ต้องดูแลแก้ไขกัน นะครับผม คันนี้ฮะต้องบอกก่อน เป็น isuzu d-max ครับ ปี สองพันสิบเจ็ด นะครับ ราคาครับตั้งไว้ครับ สามแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท นี่ครับ ราคานี้เลย สามแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทครับผม รูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับ แล้วขอบอกว่าของเรามีในส่วนของเรื่องประกันเครื่องเกียร์ให้อยู่แล้วนะครับ สองปี สองหมื่น โลนะครับ เนี่ยประกันเครื่องเกียร์มีให้ครับ สองปี สองหมื่น โล รวมถึงครับ ฟรีจัดฟรีโอนฟรีค่าดำเนินการนะครับ อันนี้จัดให้หมดเรียบร้อยอยู่แล้วนะฮะ นี่ครับ หน้าตาแบบนี้ครับ รถ เดิมๆครับให้ดูครับเนี่ย ลงรอยเลยพวกเนี้ยเนี่ย มีนะครับผมเนี่ยยังไม่ได้ล้างนะ ในฝาโปรงไม่ได้ล้างก็จะมีคราบมีอะไรบ้างนะครับ รายงานกันแบบดิบๆนะครับผมนี่ เนี่ยฮะ มีคิ้วมีอะไรพวกนี้นะ นี่เดี๋ยวเขาจะแก้ไขนะครับผม แต่ให้ดูภาพรวมครับว่ารถเนี่ยมาแบบนี้ เดิมๆมาเป็นแบบไหนนะครับ นี่ครับ แต่ช่วงล่างอันเนี้ยเรียบร้อยดีเลยนะ สวยเลย นะแต่ตัวรถก็จะมีร่องรอยบ้างตามการใช้งานนะครับ วันนี้ พาดูกันแบบตรงไปตรงมานะครับผม รถที่เข้ามาเนี่ย สภาพแบบไหนยังไง นี่ครับ ได้เดิมสวยนะ เบาะผ้า ไม่มีขาดนะครับ นี่นะ ให้ดูครับว่ารถเนี่ย เข้ามาเดิมๆสภาพแบบนี้ครับ บอกเลยว่าค่อนข้างดีนะ เอาจริงๆ เพราะว่าอันเนี้ยถ้าเอาไปล้างทำความสะอาดนี่คือแบบเลี่ยมเลยเนี่ยก็จะมีร่องรอยบ้างนะถลอกอะไรพวกเนี้ย เดี๋ยวเก็บงานให้ไป นะครับผม อย่างที่บอกครับตัวนี้เมื่อกี้พูดถึงอะไรเนี่ยประกันเครื่องเกียร์มีให้แล้วฟรีจัดฟรีโอนแล้วแล้วก็มีสไลด์ส่งฟรีทั่วประเทศด้วยอ่า เกือบลืมเนี่ยนะมีประกันสไลด์ส่งฟรีทั่วประเทศครับมีประกันโครงสร้าง ตรวจเจอชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมไฟไหม้ตัดต่อตัวถังเลขเครื่องไม่ตรงหรือว่ากอไม้มาเนี่ย ก็รับซื้อคืนเต็มจำนวนอยู่แล้วนะครับผมอ่ะนี่ให้ดูเต็มคัน นะครับนี่สามแสนสี่หมื่นแปดพันบาทแล้วเลขไมล์เนี่ยหลักแสน แสนต้นๆนะฮะ นี่เมื่อกี้บอกไม่มี นี่นะเขาสั่งมาแล้วแต่ยังไม่ใส่ เนี่ยแล้วก็มี spare part อะไรพวกนี้ที่มีไว้เพราะว่าช่วงนี้อีซูเข้ามาเยอะ เนี่ยฮะเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนิดนึง นี่นะ แค่รถไม่ได้ล้างเฉยๆนะแต่โดยรวมเนี่ยถ้าล้างอีกหน่อยคือเลี่ยมเลย นะนี่ให้ดูเบื้องต้น เนี่ยก็สภาพครับโดยรวม รอยนิดๆหน่อยๆครับลองรอยตามการใช้งาน นะเนี่ยได้ สวยนะพูดถึง สภาพนี้ราคานี้ นี่ครับลองดู นะตัวปุ่มกระจกปรับข้างนะครับตัวนี้พับมือนะไม่ใช่พับไฟฟ้า ตัวเบาะ มีรอยยุบยั่วบ้างนิดเดียวครับ โครงสร้างหลักเดิมๆนี่วันตีให้อยู่แล้วครับรับประกันเลย นะฮะ ผ้าหลังคาครับ เรียบร้อยสวยนะครับผม เกียร์ ธรรมดาหกสปีดนะก็มีรอยลอกบ้างนะหัวเกียร์นะเนี่ยจะมีรอยลอกรอยอะไรบ้าง นี่ครับส่วนที่เหลือก็ใช้งานได้ปกติอ่ะเดี๋ยวลองดูเลขไมล์กัน นี่นะ เลขไมล์ มองเห็นไหมอ่ะ แบบอ่าโอเค เลขไมล์แสนสี่พันโหเลขไมล์ไม่เยอะด้วยเลขไมล์ ถือว่าน้อย นะ เดี๋ยวจะไปดูห้องเครื่องก่อนแล้วเดี๋ยวจะสตาร์ทให้ดูนะไปดูห้องเครื่องกันก่อน เนี่ยถือว่าเลขไมล์ค่อนข้างน้อยนะ ถ้าเทียบกับตัวรถ อ่ะนี่ให้ดู เดิมๆนี่นะ เข้ามาแบบไหนแบบนั้นเลยนะเนี่ยยังไม่ทำอะไรเลยเนี่ยยังไม่ได้ล้างไม่ได้อะไรเลย พวกหัวน้องหัวน็อตลายเดิมสวย เพจมีมานะเนี่ยสีเดิมๆเลย เห็นไหม นี่ฝั่งนี้เงาฝั่งนี้ด้านเรียบร้อยสวยงาม น็อตฝาโปร่งสวยนะอันนี้ ซอกแก้มอะไรดูดีเลยก็มีฝุ่นมีคราบบ้างนะห้องเครื่อง เนี่ยเดี๋ยวก็ต้องไปล้างทำความสะอาดกันเนี่ยนะต้องไปล้างทำความสะอาดกันอีกทีนึง แต่ให้ดูโครงสร้างหลักก่อนที่รับประกันนะ โอเคสวยเลยเนี่ย เห็นนะพวกฝุ่นพวกดินอะไรก็ยังมีอยู่เนี่ยเดี๋ยวไปล้างอีกทีนึง นะแล้วดูหัวน็อตฝากระโปรงนะสวยฝาเดิมนะ ลูกยางสติกเกอร์อะไรเนี่ยอยู่ครบนะ เนี่ยสติกเกอร์อะไรมีมาครบครับคันนี้เดิมสวยนะ เอาไปล้างอีกหน่อยเลี่ยมเลยนะอ่ะเดี๋ยวสตาร์ทให้ดู ดูว่าเครื่องเดินนิ่งไหม นี่นะ นี่ทีเดียวติด นี่ครับผม ใช้งานได้ปกตินะอันนี้ เครื่องเดิน นี่นะนี่เดี๋ยวเหลือล้างถ้าล้างหน่อยก็เรียบร้อยแล้วนะครับ เนี่ยทำงานอยู่นะ เครื่องเดินนิ่งเดินเรียบโอเคเลยนะเอามาเดี๋ยวสรุปให้ฟังอีกทีหนึ่ง คันนี้นะ เปิดประตูคาไว้อย่างนี้แหละ คันนี้ครับเป็นโตต้าเอ้ยขอไว้ครับ เป็น Isuzu D-Max ครับปี สองพันสิบเจ็ด ครับคันนี้ราคาตั้งไว้ครับ สามแสนสี่หมื่นแปดพัน บาท นะฮะ สามแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทครับมีฟรีจัดฟรีโอนฟรีค่าดำเนินการให้นะครับมีประกันเครื่องเกียร์ให้ สองปี สองหมื่น โลนะฮะ นี่ครับซ่อมศูนย์ด้วยซ่อมศูนย์อีซูซุ รวมถึงครับบริการสไลด์ส่งฟรีทั่วประเทศครับแล้วก็เรื่องที่สำคัญครับคือการรับประกันโครงสร้างครับ คันนี้ครับหากตรวจเจอครับชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำน้ำท่วมไฟไหม้ตัดต่อตัวถังเลขเครื่องไม่ตรงหรือว่ากอไม้มา รับซื้อคืนเต็มจำนวนครับคุยกันแบบนี้เลยนะใครสนใจก็ทักมาไว้นิดนึงแล้วกันนะครับผมเพราะว่า รู้สึกว่าจะมีแค่ คันหรือสองคันนี่แหละนะถ้าจำไม่ผิด นะที่เป็นตัวนี้นะกับราคาประมาณเนี้ยสามแสนสามหมื่นแปดพัน สามแสนสี่หมื่นแปดพันนะครับแต่คันนี้สามแสนสี่หมื่นแปดพันไมล์มันอยู่ประมาณแสนแสนสี่พัน นะครับผม ก็ลองดูนะใครชอบก็ทักเข้ามาพูดคุยกัน เครื่องโครงสร้างเรารับประกันให้อยู่แล้วอันนี้ยังไม่ได้ล้างนะเนี่ยถ้าล้างนี่เลี่ยมกว่านี้อีกนะเดี๋ยวจะ ตกใจนะถ้าล้างแล้วนะอันนี้ยังไม่ได้ล้างนะดูสภาพยังไม่ได้ล้างรถเข้ามาสภาพนี้ครับถ้าล้างแล้วจะเลี่ยมขนาดไหนนะอันนี้ไม่ต้องเดาเลย ก็โอเคประมาณนี้ครับใครอยากได้รถใช้งานนะฝากด้วยทักมาแล้วก็ทักเอ่อทักมาพูดคุยสอบถามกันได้เลยนะครับผมยินดีให้คำข้อมูลแล้วก็ให้คำแนะนำอยู่แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ครับก็ขอบคุณที่ติดตามครับผม นะฝากไว้ด้วยครับผมแล้วเจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ